กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็จะมาสุ่มในทางด้านของชุด Ultimate Set ชุดใหม่นะคะ เป็นวงล้อระดับทองเนาะ เป็นชุดเซตชุดเดียวนะคะ สามารถสลับเพศได้ ระยะเวลาการสุ่มถึงวันที่ 27 มิถุนายน ในทางด้านของการแลกรางวัลนะคะ ก็สามารถนำอัญมณีมาแลกกรณีที่เกลือเกลือนะคะ
Let the hunt begin.
ชุดใช้ 6 ชิ้น ปืน 3 เครื่องร่อน 3 กระเป๋า 2 ท่า 1 ฉาก 1 ในส่วนของชุดนั้นก็จะมีท่า
Let the hunt. I'm honored to fight. Relish every.
Emotion เปิดตัวนะคะ แล้วก็จะมีท่าเวลาถือ skin ปืน และที่สำคัญเป็นชุดแรกนะคะ ที่จะมีเสีย
Remember me if you want revenge.
งที่เหมือนกับไอ้ scope พูดได้นั่นน่ะ สามารถปิดเปิดได้นะคะ เสียงก็จะมีทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสลับใช้ชุดเป็นเพศไหน แล้วก็แนะนำเลยสำหรับเครื่องร่อนนี้นะคะ แค่ขับลงไปก็คือใครไม่มองก็ให้รู้ไปนะคะ <laughs> ทุกคนต้องหันมามองนะ <laughs> ทั้งใหญ่ทั้งเท่นะทุกคน แล้วก็จะมีการแลกของเศษอัญมณีด้วยนะคะ สำหรับชุดที่วนกลับมาเป็นชุดมังกรรัตติกาลเสียดายมากๆที่มาแล้วนะคะ ไม่มีท่าเปิดตัว มีแค่ท่าแอคนะคะ เวลาแบบ ไม่ถือปืนกับเวลาถือปืนแค่นั้นเลย เท่านั้นยังไม่พอน้องก็ยังไม่ได้อยู่ในอัลบั้มสะสมคอลเลกชันด้วย มันมีแค่ 3 เซตนะคะ เป็นเซตใหม่แล้วก็เซตของรอบหน้าอีก 2 เนาะ เป็นใหม่แล้วก็ที่วนมาอีก 1 นะคะ เป็นชุดไซเบอร์ P90 อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลคอลเลกชันอัลบั้มที่สะสมของทองทั้ง 3 เซตนะคะ ใครอยากได้ฟองอากาศก็สะสมกันไป ในการสุ่มนั้นก็จะมีให้สุ่มวันละ 10 UC ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะ ครั้งแรกของวัน สุ่ม 10 ครั้งราคาอยู่ที่ 540 UC ขอแนะนำร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม PUBG Mobile และเกมอื่นๆ อีกเพียบ ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงแค่เลข UID การันตีด้วยผู้ใช้ 200,000 คน เปิดบริการมามากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ติดตามข่าวสารได้ที่ทางเพจ Gas Top Up สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ @gastopUp อย่าลืมแอดด้วยนะคะ บางก็งง อ้าว กดใช้พรีเมียมมีโฆษณาได้ยังไง ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กับร้าน Gas Top Up บริการเติมเกม <laughs> เสียเวลามานานแล้วนะคะ มาสุ่มกัน 10 UC อุ้ยเท่มากเลยเมื่อกี้ปิ้วเลย ได้เป็นแหวนนะคะ เป็นค่านิยม 10 ครั้ง 0 UC จริงๆมันก็ไม่ศูนย์นะ อะไรวะ มีแต่สีม่วง เฮ้ย จริงๆมันก็ไม่ใช่ว่า0 UC เลยทีเดียว เพราะว่าพี่กดซื้อล่วงหน้าไปนะคะ สุ่ม 10 ครั้ง 200 ประมาณเท่าไหร่ 214 UC เนาะ ท่าเท่มากเลยอะตอนที่เขาเปิดอะ เดี๋ยวกดดูอีกรอบนึง แบบไม่ข้ามอะนะ ดูดิ พิว โอ้โห เหมือนโดนล่อซื้อนะ หลังๆมาปืนออกไว โดยเฉพาะปืนที่จะไม่อัพอะ จะออกไวมาก แล้วก็ชุดจะไม่ออกเว้ย หลังๆเป็นอย่างนี้หมดเลย 61 แล้วนะ โดยปกติแล้ว การันตีนะคะ เนี่ย มาละ อันนี้คือการันตีก็คือค่าความโชคดีถึง 100 นะคะ ก็เกลือสูงสุดนั่นแหละ อยู่ที่ประมาณ 65-75 เฮ้อ อันนี้คือดวงดีนะ ออกต่อกันเลยนะ <laughs> 81 นะคะ เฮ้ย เดทท้ายก็มาว่ะ เศษมีประมาณ 50 นะคะ รวบรวมเศษ 50 ชิ้น รวมเป็นอัญมณีชิ้นใหญ่ได้ 1 ชิ้น ระเบิดเพิ่งมาเลย 111 ผ่านไป โอ้ ระเบิดซ้ำ ได้แค่เศษ 3 นะคะ ไปต่อ ปิ้ว ไม่มีอะไร ค่าความโชคดีรอบนี้ได้แน่ๆนะคะ การันตี 1 เม็ด 1 ชิ้นสำหรับอัญมณีสีเลือด 141 ครั้งนะคะ ไปต่อ ปิ้ว เงียบกิ๊บ ของแดงไม่ออกเลยนะ 161 เดิมพี่มีอัญมณีอยู่ 6 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าสุ่มได้สัก 200 กว่า หรือ 250 ดี 250 มันได้อีกหนึ่งเนาะ สุ่มไปถึง 250 นะคะ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห การันตีอีกแล้วมั้ง ค่าความโชคดี 83 นะ ได้เหอะ ยังไม่ได้อีกเหรอ เท่าไหร่วะนะ 98 บ้า <laughs> เกิน อันนี้คือได้แน่ๆนะคะ เพราะว่าการันตี โอ้โห อะไรวะ เอ้า อีหยังล่ะน่ะ กดแบบไม่ข้ามนะเมื่อกี้ ระเบิดไฟเพิ่งได้ ธรรมโมสั่งโค 10 สุดท้ายทุกคน ไป ไม่เอาจริงดิ ไม่มีอะไรออกเลย ชุดก็ไม่ออก ของแดงก็ไม่ออก ออกแค่ปืนอันเดียว หล่อซื้อชัดๆ ตอนนี้ก็อัญมณีอยู่ที่ 11 ชิ้นนะคะ เศษอีก 154 อันนี้คือกดรับอีก1นะคะ ก็เป็นของที่เราจะต้องได้อยู่แล้วเนาะ เราสุ่มครบ 250 นะคะ รวมๆแล้วได้กี่ชิ้นเนี่ย ต้องลบกับอีก 6 ที่เรามีตอนแรกด้วยนะ เดี๋ยวขอไปแลกของเศษก่อนนะคะ คือเขาไม่จำกัดจำนวนวะ อ๋อ แลกได้สูงสุด 90 ชิ้น สรุปสุ่มไป 251 ครั้งเสีย UC อยู่ที่ประมาณ
Let the hunt.
13,000 กว่า UC นะคะ ได้อัญมณีมาทั้งหมดเลย 9 ชิ้น
Let the hunt begin.
ซึ่งรวมกับสุ่มครบ 250 ด้วย แลกเลยนะคะ <laughs> เสียดาย ถ้าสมมุติว่าเราอะสุ่มทีหลังแล้วเราได้ซ้ำอย่างเงี้ย ชุดซ้ำจะได้อยู่แค่ 2 ชิ้นนะคะ สำหรับอัญมณี <laughs> 10 UC <laughs> แลกหมดเลย เครื่องร่อนก็แลกนะคะ 3 ชิ้น เสียดายจัง กระเป๋าอีก 2 สำหรับท่านั้นเก็บไว้ก่อนยังไม่แลกนะคะ เดี๋ยวเราก็ทยอยสุ่มวันละ 10 UC ไปก่อนอีกนานเลย สำหรับฉากนี้นะคะ ใครที่อยากได้เป็นฉากรถไฟในธีมของรางวัล Collection Season น่ะ ก็ให้แลกฉากนี้ไปด้วย เราก็จะได้อัปเดตหรือว่าอัปเกรดเป็นแบบถาวรนั่นเอง แต่ใดๆก็คือเราจะต้องเก็บสะสมคะแนน Collection ของซีซั่นนี้ให้ครบก่อนนะคะ ก็คือให้ได้ของชั่วคราวมาก่อน เราถึงจะทำการอัปเกรดได้ มาดูชุดกัน สำหรับรีวิวในเกมเดี๋ยวเอาไว้ให้ดูในท้ายคลิปเนาะ
You did great.
เนี่ยถ้าเราไม่ได้กดปิดเสียง เสียงเขาก็จะมาแบบเรื่อยๆนะคะ สำหรับชุดนั้นก็สามารถใส่เครื่องประดับหน้าได้นะ ทางชุดเซ็ตผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายนะคะ
Huh?
สำหรับกระเป๋าก็โคตรเท่ และไหนๆก็ได้ปืนมาแล้วนะคะ
Fear me.
ขอยืนแอคสักหน่อย ก็ไปตั้งค่าให้ถือปืนก่อนนะคะ เราก็จะมีท่าถือปืน เป็นท่าเฉพาะของชุดเซตกับสกินปืน DP ของเขา
I'm ready.
สำหรับใครที่ไม่ชอบเสียงของชุดนะคะ ก็สามารถกดปิดได้ไปที่การตั้งค่าแล้วก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยนะคะ ก็กดปิดเลยทั้งล็อบบี้แล้วก็ในเกม และทางด้านของสกินปืน DP ก็สามารถอัพได้สูงสุดถึง 8 เลเวลเลยนะคะ เลเวลที่ 2 เนี่ยเป็นเอฟเฟกต์การฆ่า ซึ่งแบบสวยมาก สวยพอๆกับ โมเมนต์การตายเลย แต่ตรงระเบิดนี่ รู้สึกว่าไม่ค่อยว้าวหรือว่าไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่นะคะ สำหรับใครที่อัพปืนไปเลเวล2ก็จะมี skin ระเบิดพ่วงมาด้วยนะคะ แต่ถ้าหากใครอยากได้พวก skin ระเบิดมือกับระเบิดไฟเนี่ย มีทั้งเอฟเฟกต์ยิง กล่องศพ รวมไปถึงโมเมนต์ เราก็จะต้องไปอัพ skin ปืน DP ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ
Nope. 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 Nope.